เรียบร้อยนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้ว อ่ะถอดเอี่ยมถอดเอื้อมได้ <laughs> ยายบลทำอะไร ห่อข้าวต้มผัดค่ะพี่คน อันหนึ่งนึ่งแล้ว อันหนึ่งได้ไปใส่หวดแล้ว แต่อันนี้มันเหลือ เฮาเฮ็ดอยู่ประมาณสองหวดนะ สองหวด อันนี้เดี๋ยวเฮาเอาไปนึ่งทีหลัง ข้าวต้มนี่คือเราผัดข้าวใส่กับน้ำตาลกับกะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็มาใส่กล้วยอีกรอบนึงนะคะ เฮาก็มาใส่กล้วยอีกรอบนึง นี่คือข้าวต้มผัด อันนี้ลักษณะของเขายังบ่ทันได้สุกนะคะ แต่กินได้ กินได้ กล้วยก็สุก ข้าวก็สุก แต่ว่ามันยังไม่กลมกลืน มันยังบ่กลมกลืนนะคะทุกคน ถ้ามันสุก สีกล้วยมันก็จะออกเป็นสีชมพูนะ แต่อันนี้เป็นสีกล้วยสุกอยู่ อร่อยนะคะทุกคน นี่เขาเรียกว่าข้าวต้มผัดนะคะ ข้าวต้มผัดเนาะ เดี๋ยวอันนั้นสุกจั่งค่อยเอาไปใส่ เพราะว่าเฮาไปเฮ็ดหวดใหญ่ ลูกสาวเขาสิออกไปบ้านย่าเขา เขาสิเอาเห็ดไปขายนำ เขาได้เห็ดมาประมาณจัก 2-3 โลล่ะ เห็ดเผิ้งท่าม เห็ดเผิ้งหวานเนี่ยแหมทุกคน ได้เห็ดเผิ้งท่าม เห็ดเผิ้งหวานมาก็เลย เจ้าของได้กินดูแล้ว มื้อนั้นแกงก็กินบ่เบิด ก็เลยว่าเอาไปขายโลด เขาซื้อกันโลละ 120 บาท 120 บาท อันผมอยู่บนเบือนยังกินนะพี่น้อง วันนี้หน่อไม้หน่อมีก็เต็มอยู่ มันมีคนกินเนาะ กล้วย กล้วยเหลือ กระด้ง กระด้งอันนี้ กระด้งใบตอง ทุกคน เดี๋ยวอยู่บนอัน เก็บให้เรียบร้อยก่อน เก็บเรียบร้อยก่อนนะคะ อันนั้นเหลือหลาย ใบตองเหลือเยอะแยะเลย ไว้รีบรีบ ได้หน่วยตรงเมื่อกี้หน่วยเอง นอกนั้นมันลีบ เลือกกล้วยก็บ่เป็นวันนี้นะ เอาอันกล้วยก็เอากล้วยลีบมา ก็บ่ตรงแล้ว มันก็บ่หวานปานใดแล้ว เรียบร้อยแล้วทุกคน ห่อข้าวต้ม ข้าวต้มเรียบร้อยแล้ว ฮ้อนแม่ ยายบุญลืมปิดไฟพี่น้องป้องปาย ลืมปิดไฟ <laughs> เอ้ย ลูกเปิดตั้งแต่มื้อเช้า จนว่าบ่าย 3 โมง 4 โมง ทางพุ้นมันแจ้ง เขาต้องหันมาแบบนี้ ว้าย เปิดพัดลมมันฮ้อน มันเอาว่ามันฮ้อนนั่นน่ะ แดดมันก็บ่ได้แดดเด้ บ่ได้แดด มันเป็นครึ้มๆ ห่อข้าวต้มผัด ยายบุญเฮ็ดข้าวต้มผัด บ่ได้เฮ็ดข้าวต้มข้น ขี้คร้านอันนั้น อันตะบะลูกต้มหน่อไม้ไว้บัดนี้ ต้มหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ตงหน่อบักใหญ่พี่น้อง มื้ออื่นก็สิต้มหน่อไม้ ปลาแดกบอง คืออาหารที่ตัวเองชอบเนี่ย เป็นปลาแดกบอง เป็นต้มหน่อไม้ ลวกผักแม่นบ่ แล้วก็จะเป็น จะทอดหมู ทอดหมู ปลาร้าสับ แล้วก็เป็นต้มหน่อไม้ ข้าวต้มผลไม้ อันนี้คือเฮาจะเอาไปวัดแม่นบ่ อันนี้แนวสิห่อข้าวสากก็คือ จิปาถะ ผลไม้ อาหารหวานคาว เปรี้ยวเผ็ดมันเค็ม ใส่เข้าไป เฮ็ดห่อตองข้าวสาก มื้ออื่นจะเป็นบุญข้าวสาก หรือข้าวประดับดินของคนลาวพี่น้อง ประเพณีพ่อแม่พี่น้อง บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเฮาพาเฮ็ดมาเนาะ อันบรรพบุรุษที่ตายไป พ่อแม่ผู้ล่วงลับไป ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไป ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ประตูนรก หรือยมโลก หรือยมทูต หรือจายมพิบาล เพิ่นก็จะเปิดประตูให้ดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปอะ ที่เวียนว่ายตายเกิด ที่ยังบ่ได้ไปผุดไปเกิด หรืออิหยังก็แล้วแต่ อันนั้นเป็นความเชื่อใช่ไหม เพิ่นก็จะเปิด เพิ่นก็จะปล่อยให้ภูตผีสัมภเวสีโน่นนี่นั่น มาเอาส่วนบุญจากญาติพี่น้องที่ทำไปให้ อุทิศส่วนกุศลไปให้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี นั่นแหละทุกคน แล้วเฮาก็เลยเฮ็ดมาตามประเพณี ณ จนทุกวันนี้ มื้ออื่นก็คือเป็นมื้อนั่นก็ต้องไป แม่นบ่ล่ะ ก็ต้องไปเฮ็ดตามประเพณี หาเทื่อพ่อแม่ญาติพี่น้องของเฮา มารอเอาข้าวสาก มันสิบ่มีแนว มันสิบ่มีแนวกินนำเขา สิได้ไห้วอนวอน <laughs> คืออยู่ในนิทาน หั่นล่ะทุกคน โอ้ย บางหัดพ่อใหญ่ก็ตื่นแล้วคุยกันไปแล้วคุยกันแล้ว ทานอาหารแล้วก็เดี๋ยวก็ออกไปตกเบ็ดอีกคือเก่าล่ะออกทะเลคือเก่าล่ะ กีฬาตกเบ็ดเพิ่นนั่นล่ะพ่อใหญ่ก็ได้ ก็มี FC ว่าเราก็ใจดีเนาะว่าซั่นเราก็ใจดีอันขยันถ่ายคลิปขยันอันนั้นมาให้เนาะยายว่าซั่น อยากให้เฮาเบิ่งนำ อยากให้เฮาเบิ่งนำซุอย่างนั่นล่ะไปตกเบ็ดเมื่อวานนี่เพิ่นตกผู้เดียวเพิ่นได้34ตัวเป็นปลาทู เป็นปลาทู อันได้34ตัวว่าซั่น เมนูปลาล่ะจักเพิ่นเฮ็ดแนวใดแน่แล้วเพิ่นว่าเย็นนี้เมนูปลา ของบ้านขึ้น มื้อนี้ก็ออก มื้อนี้ก็จะไปออกไปตกคือเก่านั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นไปตกเบ็ดโดยเฉพาะเลยว่าเถาะกิจกรรมตกเบ็ดโดยเฉพาะ อันนี้อันมื้อคืนนี่ ยายบุญคุยกับพ่อใหญ่ ทอมประเทศเยอรมนี อันนี้ก็ ฮู้จักกันโดนแล้วล่ะฮู้จักกันตั้งแต่อยู่ภูเก็ตแล้วล่ะ แต่ว่ายายบุญบ่ค่อยได้คุยกับเราเป็นกิจจลักษณะ คือประมาณว่า เราอะ ยามมาเที่ยวเมืองไทยจังซี้ เราก็จะหาเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว หาไปเรื่อยๆหาไปแบบว่าคือความสัมพันธ์ระยะสั้น ความสัมพันธ์ระยะสั้น เดทไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถือใจ จนกว่าเราจะถือใจแล้วจังสิเศร้า แล้วจังสิเศร้าอยู่กับคนคนนั้นแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวก็คือเอาเป็นลูกเป็นเมีย บัดนี้เราก็เลยมา ทักหายายบุญ มาจีบนะมาจีบ บัดนี้ยายบุญก็ว่า อันถ้าคุณต้องการแบบนั้นก็คือเฮาเป็นเพื่อนกันไปก่อนเฮาเพื่อนกันเฮาเป็นเพื่อนกัน เพราะว่าฉันน่ะความต้องการจุดประสงค์ของฉันก็คือฉันต้องการ ความสัมพันธ์ระยะยาวคือฉัน
แม่เห็นขาดบ่
บ่สิมาถามนี่กูสิไปคาดใส่ กระสุนตัดมือนั่นบ่ได้คาดตีมือบักเน่ง ตัดหน้าบ้านหลังบ้านบ่ได้คาดตี
แม่ มื้อนั้นน่ะที่ตัดหน้าบ้านเดียวไปไว้ไส แล้วบอกว่าบ่ได้ยุ่งเลย
ของอยู่บ้านจะหายตลอดบ่เรื่องว่าของอยู่บ้านอยู่บนจะหายของใส่บ่แม่นหยังเด้คือคนมันลวงขนาดมีประตูบางเทื่อเฮาปิดประตูไว้ เฮาก็บ่ได้ล็อกหยังคนมันก็ญาติพี่น้องล่ะบ่แม่นหยังดอกก็ญาติพี่น้องล่ะ เป็นบักโจกเป็นเสียมเป็นคาดเป็นมีดเป็น เกี้ยวเป็นหยัง หายตลอดลูกสาวหาบ่เห็นพากันหาแต่เมื่อคืนนี่แหละหาขาดบ่เห็น ขาดกันพ่อใหญ่รู้นี่เราซื้อไว้ให้พ่อใหญ่สวีเดนเราซื้อไว้ให้ ตั้งแต่อันปีพุ่นละบัดนี้เอาไปคาดไอ้นั่นแล้วบัดนี้มันหักเขาก็เลยไปเอาเหล็กน่ะมาออกใส่อีก บัดนี้หาบ่เห็นถามกัน มาบอกตัวพ่อใหญ่ทอม บัดนี้ เรากับยายบลก็คือคุยกันอยู่ระยะหนึ่งบัดนี้ก็เลยห่างหายไป เราอยู่ ตอนเนี้ยเรายังอยู่เยอรมันเราบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยเดือนตุลา เราสิมาเมืองไทยเดือนหนึ่งฉันจะไปเมืองไทยเดือนหนึ่ง อยู่อันว่าง หรือว่าอยู่พร้อมที่จะไปพบฉันบ่ว่าซั่น ยายบลก็เลยว่า คุณต้องการแบบใด คุณต้องการให้ฉันไปเนี่ยคือแค่เป็นเพื่อนนอนเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวใช่ไหม เราเลยว่า มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปก่อน มันก็เป็นอย่างนั้นไปก่อนระวังสิ ถ้าเราเดทกันแล้ว ความสัมพันธ์ระยะสั้นหรือยาวมันอยู่ที่ เราสองคนว่าเราจะไปกันได้ไหม เราบอกแบบนี้พี่น้องก็คือแบบว่า เราต้องการสิมาเดทกับเฮาแต่ว่า เราบ่ได้การันตีนะว่าจะเอาเราเป็นแฟนหรือจะเลี้ยงดูปูเสือเฮาในอนาคตข้างหน้าไม่ก็คือแค่เป็นคู่นอนชั่วคราวเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวนั่นแหละทุกคน บัดนี้ยายบลก็เลยว่า ฉันคงไม่ไป ยายบลวางสิฉันคงไม่ไปหรอกเพราะว่าจุดประสงค์ของฉันไม่แค่ ไปเดท ไม่ใช่เป็นแค่คู่นอนชั่วคราว ฉันต้องการคนที่จริงใจแล้วก็อยู่เคียงข้างกันไปยามแก่เฒ่าเราก็เว้าแต่คำเก่าแล้วก็ว่า มันต้องเดทกันก่อน มันต้องเดทกันก่อน แล้วเราถึงจะตัดสินใจว่าเราจะคบกันแบบระยะยาว คุณบอกผมมาเลยว่าคุณจะมาหาผมหรือไม่ เราบอกสิ เราถามอย่างสี่เลย วันนี้ยายบอกก็เลยว่า ฉันไม่ไปคุณหาผู้หญิงใหม่นะ แล้วได้บางสิ เพราะว่า ฉันไม่มั่นใจฉัน ยายบอกก็บอกไปหลายอยู่ละวันนี้เราก็เลยว่า ฉันไม่ได้มีผู้หญิงคนอื่นฉันไม่ได้มีใครนะตอนนี้ ยายบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้เพราะในโปรไฟล์ของคุณ มีผู้หญิง ไทยเยอะ เราเลยว่าอันนั้นเป็นโปรไฟล์เก่าที่บนว่า ก็แล้วแต่ให้คุณหาผู้หญิงใหม่ฉันไม่ไปนะ วันนี้เราก็บอกไปหลาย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 อย่าง วันนี้เราก็เลยว่า ฉันขอร้อง ฉันขอร้อง ฉันอยากเจอคุณสักครั้งหนึ่ง ยายบุตรก็ นี่หยังวะ คิดนะก็คิดอยู่วันนี้ยายบุตรก็เลยทำตาว่าโอเคยายบุตรก็เลยส่งสติกเกอร์โอเคไป เราเลยว่า ถ้าฉันไปถึงเมืองไทย ฉันจะโทรหาคุณ คุณให้ฉันโทรหา อนุญาตให้ฉันโทรหานะ
หนูเอาหน้าใหม่อันสดไปวางไว้ให้นั่นเด้อ
ยายบลก็เลยว่าโอเคยายบลก็ไม่แต่ว่าโอเค แต่เบิ่งถ้าถึงเวลาแล้วเฮาสิแก้ปัญหาแบบใดแค่นั้นล่ะถ้าเราโทรมาแต่ยายบลก็จะบอกว่าให้เราหาผู้หญิงใหม่คือเขาหาอยู่แล้วล่ะเฮาไปบ่ได้เขาก็หาอยู่แล้วล่ะ
เด็กนี่ก็ยุ่งหมองไว้ของนั่นเด้
เขาบ่ได้มารอเฮาอยู่แล้ว อันนี้เป็นพ่อใหญ่ทั้ง ประเทศเยอรมันพ่อใหญ่ทอมยายบลจะบ่ค่อย
เถียง
ยายบลบ่ได้เว้ายายบลบ่ได้เอามาเว้าเพราะว่าหยังคือเฮาบ่ได้คุยกันเป็นจิตจาลักษณะ คุยกัน แบบว่าคุยกันใน Messenger แค่ บ่กี่รอบผ่านๆแต่มันก็เป็นเพื่อนอยู่ใน Messenger อยู่นั่นตลอดเวลายายบลโพสต์หยังแล้วก็
สูงไปว่า
เขามาเบิ่งได้ยายบลเฮ็ดหยัง แล้วก็เขามาเบิ่งได้แต่ว่าฝรั่งน่ะอยู่ในเฟซเขาเขาจะบ่ค่อยโพสต์
เอาน้ำไม่
เขาจะบ่ค่อยโพสต์บัดนี้ เมื่อวานนี่เราเลยทักมา
หยังขากู
เมื่อวานเราก็เลยทักมาบัดนี้ยายบลก็เลยตอบกันไปตอบกันมา แต่ยายบลน่ะบอกแล้วว่าให้เราหาคนใหม่เพราะว่ายายบลบ่ไปยายบลบอกบ่ไป อยากเอาลูกให้เบิ่งอยู่ดอกแต่ว่าบ่สิว่าเอาลูกเพิ่นมาลงโซเชียลมาไอ้ลงออกสื่อมันก็สิบ่ดีอีกเนาะแม่นบ่ทุกคนเราก็บ่ได้หน้าตาขี้ร้ายดอกพ่อใหญ่นี่ก็หน้าตาดีอยู่ผมนี่เต็มหัวเลยก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่า ยายบลว่าถ้าเราคิดแบบนี้ก็คือแบบว่า มันเสียเวลาเฮา แต่ทุกคนก็ต้องลองนั่นล่ะจังพวก ครูพวกโค้ชพวกครูที่เขาสอนนั่น เขาหาผัวฝรั่งอะเนาะเขาก็บอกว่ามันเดทแรกเราก็ต้องเดทก่อนดูใจกันดูนู่นนี่นั่นนั่นแต่บนบ่แม่นแบบนั้นไหมที่บนบ่ได้บอกว่าบ่ได้ไปเดทลำดีลำไรบ่ได้อีหยังแบบนั้นจังกับพ่อใหญ่ อันสวีเดนแม่นบ่ก็คือเที่ยเดียวก็คือไปเลยบัดนี้จังพ่อใหญ่เต๋อจังซี่ก็คือเฮาไปหากันเฮาบ่ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศกันก็คือ ไปดูแลกันก็ไปเลยจังซี่กับพ่อใหญ่บิวก็อยู่นำกันก็อยู่ก็ตายไปจากกันเลยจังซี่แหมทุกคนยายบุญก็เลยบ่เอาแบบนั้น แล้วก็พ่อใหญ่ที่อยู่เยอรมันนั่น ที่ไปเจอกันอยู่หน้าหาด ที่เรียนนำยายบุญที่ว่าไปถ่ายวิดีโอให้ยายบุญแล้วก็นัดเจอกันหน้าหาด2 มื้อ 3 มื้อนั่นยายบุญไปสัมผัสแล้วยายบุญเลยบ่คบนะเพราะว่าเฮาถามความสัมพันธ์เราก็ต้องการแค่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเราบ่ต้องการ แต่งงานยายบุญก็เลยเศร้าคุยกับเราบัดนี้ เรานี่ทักมาทางไลน์ก็ยังฮัลโหลฮัลโหลมาสู่มือยายบุญบ่ตอบเราจักเทื่อ พ่อใหญ่นั่นก็ได้ อันนี้มาเว้าสู่กันฟังสุดเอาซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเขาก่อนเขา สิอันเอาอันข้าวต้มไปให้แม่ดวงไปให้แม่เขา